สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้วันที่ 16 พฤศจิกายนเวลา 22 นาฬิกากลับด้านไม่เป็นไร นะครับ วันนี้ก็
4 ทุ่มตรงนะครับ
ผม
ตอนนี้
นัดกับ
4 ทุ่มตรงนะครับ
ครับผมนัดกับนนท์ว่านี่นะครับ
เลย นี่นะครับดูเวลานะ
ครับ ครับ ผมนัดกับนนท์ว่ามาลำลึก1ปี ครบรอบ1ปีของไม่สิ ไม่ใช่1 2เลยดิ
สอง
2แล้ว
ต้องเป็นสองเพราะว่าถ้าเป็นวันนี้เมื่อ2 ปีที่แล้วอ่ะ เวลานี้คือเรากำลังดู LODX EP 1กันอยู่
และสำหรับพี่ก็คือนั่งพิมพ์เก็บข้อมูลทุกอย่าง นั่งพิมพ์เก็บข้อมูลทุกอย่างเลยแบบละเอียด นะครับผม
ใช่
และแต่เราก็ต้องพูดกันตามตรงว่า เราหมดเรื่องคุย LODIX แล้วเพราะว่าเราไม่หวังอะไรแล้วครับผมพูดกันด้วยความสัตย์จริงว่าเราไม่หวังแล้ว ในเมื่อ
แค่ไม่หวังเลยแล้วครับ No hype needed ครับ
Workpoint
บอกเลย no hype needed
คือตอนเนี้ยผมรู้แล้วว่า Workpoint เนี่ย เอารายการบางรายการกลับมาคือชิงช้าสวรรค์ 2022 แล้วมัน work มาก ชนิดว่า My Name is พงษ์ทองติดงอมแงมครับ งอมแงมไม่แพ้ LODIX เลย
พี่ต้องใช้คำนี้พี่ เขาต้องขอยืมเพลงจาก The Gus Girl นะ ปังปุริเย่ครับผม
ครับผม นั่นแหละครับ คือใช่ว่าติดจนงอมแงมอะครับ งอมแงมอ่ะ ติดงอมแงมมาก
อืม
ผมว่า Workpoint คิดถูกที่เลือกชิงช้าสวรรค์ 2022 กลับมา คุยกับบางท่านแล้วก็เห็นด้วย เห็นด้วย
ทั้งคนที่เคยแข่งและคนนอก
สำหรับ
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาคิดถูกแล้ว ที่เขาไม่ได้เอา LODX กลับมาทำซีซั่น2ต่อ
แต่
เพราะถ้าทำแล้วก็
ผมว่า drop กว่านี้ ผมว่า drop กว่านี้
พี่ มันต้องใช้คำว่า conclusion เลย
ครับแต่คือความหวังของพี่อ่ะมันมีน้อยมากสำหรับ format พี่คือถึงแม้ว่าจะแก้ดีเลิศประเสริฐศรีแค่ไหนแต่ พี่ก็ไม่รู้จะไปเสนอใครเพราะไม่มีเส้นเลยพี่พูดตรงๆ ไม่มีเส้น
ผมก็ไม่มี
ไม่มีเส้นเลยครับ
ผมก็ไม่มี
แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งเราใช่ว่าประสบความสำเร็จขึ้นมา โอ้ชักไม่แน่เฮ้ย ชักไม่แน่ก็ไม่แน่ ไม่แน่แต่ว่า
ก็ไม่แน่นะ
แต่ไม่แน่นะแต่ว่า วันนี้ครับ agenda หรือหัวข้อสำคัญที่เราจะต้องพูดครับ เนื่องจากว่าเมื่อเช้าพี่ได้รับอีเมลจาก Anchor ว่าสามารถที่จะใช้ว่าเปิดตัวของระบบ Video Podcast ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ก็เลย
คือต้องบอกว่า พี่ คืองี้ครับ พี่เพชรได้รับเมลมาจากทาง Anchor ซึ่งก็คือบริษัทเดียวกับที่เป็นบริษัทลูก บริษัทในเครือ Spotify AB เลย ซึ่งระบบนี้มันจะซิงก์กับ Spotify โดยตรงเลยนะ สรุปก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยในต่างประเทศมันจะมีระบบเรียกว่าเป็น Video Podcast ผมเห็นหลายช่องของต่างประเทศเนี่ยเขามีเป็น Video Podcast นะพี่
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะเคยเห็นหลายผมจำไม่ได้ว่ามีช่องอะไรบ้างแต่รู้แค่ว่า มันจะมีที่เป็นทั้งเสียงและวิดีโอด้วย แต่ของ F1 Official ตอนนี้ยังไม่มีนะเช่น Beyond the Grid
ครับ
แล้วก็ F1 Nations
ครับผม
แต่อย่างไรก็ตาม เราทราบเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วว่ามันจะมีระบบ Video Podcast แต่ว่า มันยังไม่เข้าไทยครับยังไม่เข้าไทย จนกระทั่งเช้าวันที่16พฤศจิกายนพี่เพชรทราบมาจากทาง อีเมลของทาง Anchor ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Spotify อีกทีหนึ่งแล้วก็มาบอกผมด้วยว่า ระบบ Video Podcast ถึงประเทศไทยแล้วครับผม
ครับผม และเนี่ย
ทั้งนี้ในระบบ Video Podcast นี้อาจต้องใช้คำว่าผมไม่แน่ใจนะว่าทุกช่องที่ทำพอดแคสต์อยู่เนี่ยจะได้ใช้ไหมเช่นแบบ
ถ้า
Main Stand The Standard อะไรพวกเนี้ย
คือ สำหรับคนที่ใช้ระบบของ Anchor อ่ะได้แน่นอน เพราะว่าต้องใช้กับระบบ Anchor นะ แต่ของพี่อ่ะก็คือใช้ระบบของ Anchor อยู่แล้วก็คือใช้คำว่าสามารถที่จะใช้ตัวของ Podcast ตัวนี้ได้ ซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือณเวลานี้ครับผมมันหมายความว่า นี่อะไรมันหมายความว่าอะไรสักครู่นะครับ ขออนุญาต เต็มจอครับ ต้องเต็มจอเพราะว่า
เดี๋ยวผมพูดให้แล้วกันพี่เดี๋ยวพูดให้แล้วกัน
เดี๋ยวผมจะ ไม่เดี๋ยวเพราะตอนนี้ครับ เราอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นรูปนี้ครับ เฟดครับ
เชิญชมครับ
นี่เลยครับ นี่ไม่ใช่เปิดจาก YouTube ครับ ดูดีๆครับ นี่ครับ รูปนี้คือเปิดจาก Spotify ของ Windows นะครับ ใช่แล้วครับ
เป็น Spotify เวอร์ชัน Desktop นะครับ
ครับ
คือต้องบอกว่าใน Spotify เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันมันมีหลายรูปแบบมากเลยนะพี่ โทรศัพท์แบบ Android Windows Phone Xiaomi อะไรวะ Huawei Apple iPhone iPad Desktop Windows Mac MacBook iMac และก็มีแบบทีวีด้วยพี่
ใช่ครับ ซึ่งณเวลานี้นะครับ เพื่อให้ยืนยันภาพนะครับนนท์จะได้เห็นภาพนี้ด้วย ซึ่งก็ได้เห็นมาก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะนี่นะครับ ใช่แล้วครับ
นี่คือเวอร์ชั่นแบบ Desktop นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชันทีวีก็น่าจะเป็นเวอร์ชันประมาณนี้แหละ
ประมาณเดียวกันเลยครับ ประมาณเดียวกันเลย ใช่ครับ และนี่คือใช่แล้วครับ สิ่งที่คุณผู้ชมเห็น ใช่แล้วครับ นี่คือวันพรุ่งนี้นะวันที่เรานี่นะครับ เมื่อ2 ปีก่อนครับ
17 พฤศจิกายนเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ
จริงๆกระบวนการ
เพชรนั่งหน้าต้องบอกว่าพี่เพชรก็นั่งหน้าสลอนอยู่หน้าจอทีวี ซึ่งตอนนั้นก็ระบบก็ยังกิ๊กๆยังกิ๊กๆง่อยๆ EP ต่อมาเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม
คุณภาพครับคุณภาพงานระดับที่ใช้คำว่า เทียบชั้นฟอร์มูล่าวันด้วยการใช้แค่ PowerPoint ครับ <laughs> ผสม Eurovision ด้วยนะเป็นทำเป็นเล่นไป ครับและใช่
คุณภาพเขาระดับเทพพี่พูดตรงๆสำหรับผมนะ
ครับ ย อดต่ำแต่คุณภาพเกินยอดครับพูดตรงๆยอดต่ำแต่คุณภาพเกินยอดมากและนี่เลยครับใช่แล้วครับ
จริง
มันยังคงเป็นสโลแกนของมานิสพงศธรมาจนถึงวันนี้แม้ว่าจะเริ่มแท็กว่าเริ่มได้คามิโอชิแล้ว นะฮะ
นี่คือ รายการ ที่ ทุกสิ่งทุกอย่างผู้ค้นหาสุดยอดไอดอลที่ดีที่สุดในประเทศไทย LODIX Next Idol จากคนที่ไม่ได้ตามไอดอลมากมายถึงตามก็ตามไม่มา
ถึงตามก็ตามไม่มาก แม่ยังจำได้ดีเลยนะครับผม ก็เรามาบอกกันนะครับว่าตอนนี้ เพื่อให้แจ้งให้ทุกท่านทราบเมื่อกี้เนี่ยในการอัดเนี่ยจะมีการ เสียงของนนท์จะขัดข้องนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับเพราะสิ่งที่คุณได้เห็นตอนนี้ก็คือใช่ครับพอดแคสต์เวอร์ชันที่วิดีโอพร้อมในประเทศไทยแล้วและพี่ก็เลือกจะเริ่มใช้ว่าอัปเดตพอดแคสต์ของพี่เองเลยครับ ซึ่งณเวลานี้นะครับเราขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่ามีการอัปเดตแล้ว2ตอนนะครับ เราอัปเดตแล้ว2ตอนนะครับผม
ก็คือ
ตอน EP 1
EP แรกที่เป็นการแข่งขันระหว่าง Fever กับ Red Spin
ซึ่งเป็น
และก็ Cap It More ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพี่เพชรเรียกว่าเป็น
แมตช์
Special Episode
ครับเพราะว่าเป็นเนื้อหาที่เป็นการเชิดชูเรสปินเป็นพิเศษและคุณสังเกตครับนี่คือหลังจากนั้นครับ ใช่แล้วครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับคุณฟังไม่ผิดครับ นี่คือหลังจาก EP นี้แล้วครับ นี่คือความแตกต่างคุณจะได้เห็นความแตกต่างเลยว่า EP 1 กับ Special Episode แตกต่างกันยังไง นี่นะครับนี่คือภาพวันนั้นครับคือเป็น EP ที่ทำออกมาเพื่อเชิดชูเกียรติฟีเวอร์เลยครับใช้ว่าเชิดชูเกียรติเลยครับ เชิด
เป็น tribute ให้ฮะเรียกว่า tribute ให้เลย
ครับเป็นยุค BH ด้วยนะต้องเป็นยุค BH ครับ ยุค BH ครับผม
เนี่ยปกก็เปลี่ยนนะคุณ
ครับเห็นไหมล่ะ พี่เพชรเขาเช็คว่าคือเช็คว่าพี่เพชรแกก็ แต่ว่าลายน้ำเนี่ยลายน้ำมันเป็นแบบนี้ก่อนนะแต่ว่า EP หน้าลายน้ำจะมาอยู่ข้างนี้นะข้างล่างซ้ายนะ
ซึ่งถ้าเป็นปัจจุบันนี้ถ้าจะให้ reference กับพอละวันมันจะไปอยู่ข้างบนซ้ายแทนแล้วนะครับผม
ซึ่ง เราบอกเลยนะครับเราทำแล้วด้วยนะครับ แต่รอวันที่17นะครับผม 1:15 น.เวลาเดียวกับที่ปล่อย EP 1 เมื่อ2ปีก่อนครับ
ซึ่งอันนี้พี่เพชรก็ได้อัดไปล่วงหน้าแล้วนะครับผม
เป็นวิดีโอสั้นๆความยาวแค่2นาทีครับ บอกก่อนแค่2นาทีนะครับ
รอติดตามชมกันได้และต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะพี่ว่า
ครับและก็ ครับ
หลังจากนี้ไปทุกวันพุธประมาณกี่โมงนะพี่
หลังจากนี้ไปนะครับ ทุกวันพุธเวลาแล้วแต่พี่เพชรครับผมสั้นๆคือแล้วแต่เพชรครับ
ครับ
และแ
แล้วแต่พี่เพชรเขาว่าจะเอากี่โมง
ม่
หลังจากนี้ ทุกวันพุธเวลา ไม่แน่นอน แต่คุณจะได้ชม LodiCap Game of Idols ตั้งแต่ episode 2 ไปจนถึงรอบชิง จนไปถึง season recap ฉบับแรกสุดของพวกเรา
แล้วก็
ซึ่งจริงๆแล้วในนั้นคือ EP 12 ใช่ไหมพี่ที่พี่บอกอ่ะ
ครับ 12แล้วก็เดี๋ยวมี 12.5 ด้วยครับ 12.5 นะครับเพราะว่า 12.5 คือ 12 เรื่องราวครับ ครับ
เป็นอันถ้าเป็น 12 จริงๆเนี่ย 12 นั้นจะเป็น season recap ฉบับแรก
ครับ
ที่เป็นฉบับแรกในแรกเลยอ่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น
ครับ
12.5 ซึ่งก็จะเป็นสรุป 12 เรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดทั้งซีซั่น หลังจากนี้ก็จะเป็น video version นะครับ แต่ถ้า Cap It Ball ที่เหลือ อันนี้ผมก็ยังไม่ confirm นะว่าจะมาไหมแต่
แคปอิดมอไม่ได้ลงประกาศว่า
ช้าก่อน
ประกาศอีกเลยนะครับแคปอิดมอหลังจากนี้ไม่ได้ลงเลยพี่ไม่ได้ลงเลยครับ มีแค่ตอนของสยามดรีมซึ่งมันเป็นวิดีโอเวอร์ชันพอดแคสต์เสียงเป็นเสียงเท่านั้นเหมือนกันครับ
ครับผม
อ่ะทีนี้
แต่ผมว่าแต่ยาวเนี่ย
เราจะ
ผมมีข่าวดีนิดนึงเกี่ยวกับ track review ในเดือนพฤศจิกายนนี้ว่า track review เดือนนี้ คุณจะได้ชม แบบ มีภาพและมีเสียง ทั้งในเวอร์ชัน YouTube และใน Spotify ด้วย อ้าว
ครับแต่บอกก่อนนะครับ บอกก่อนเราประกาศอย่างเป็นทางการ LodiCap Track Review เดือนนี้ ไม่ได้มี part เดียวจบครับ
มีถึง 3 ครับ
3 ครับ3 part
part แรก ผมจะประกาศแบบ officially เลยว่า part แรกคือ part ที่เราคุ้นเคย อัปเดตข่าวสารในรอบเดือนที่ผ่านมา มีเพลงให้ได้ลองไปป้ายยา 4 เพลง และเพลงที่น่าสนใจ นี่คือ 3 ส่วนหลักใน part แรก part ที่
ซึ่งเราบอกก่อน
2 นั้นจะเป็นประสบการณ์งานไอดอลของพี่เพชร
เดือนที่แล้ว
ที่บอกเลยว่า ฟินสมชื่องาน
เดือนที่แล้วครับผมสิ้นเดือนที่แล้วเนี่ยประมาณสิ้นเดือนที่แล้วถ้าใครได้ตาม Facebook หรือในตัวของ IG พี่ จะรู้ว่าพี่ได้ไปเยือนงานไอดอลแล้ว และวันนั้นล่ะครับเราจะได้มาเล่าเรื่องกันซึ่งเราขอบอกทุกท่านว่า part ที่2เราอัดก่อน part 1กับ part 3ครับ
และ part สุดท้ายซึ่งก็เป็นของผมเอง แรกเริ่มทันทีผมจะได้ไปร่วมงานวันคล้ายวันเกิด เป็น stage วันเกิดของเพื่อนและน้องรักของผม ใบใบอลิส แต่ด้วยงบประมาณที่ไม่พอครับ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นการที่ผมจะมาป้ายยาอะไรสักอย่าง ผมจะไม่บอกว่ามันคืออะไร เพราะถ้าบอกแล้วแม่งจะไม่เซอร์ไพรส์เลย
ครับและบอกทุกท่านครับ บอกให้ทุกท่านทราบว่าใน เวอร์ชั่นในเดือนนี้ที่คุณจะได้ฟัง part ที่ 2 และ 3 คือวิดีโอครับ part 1จะมาแบบปกติเหมือนทุกเดือน
ใน part แรกนั้นจะมาเป็นเสียงนะครับ แต่ part 2 part 3นั้น ต้องบอกเลยว่ามันคือ YouTube Exclusive
และอาจจะ Spotify ด้วยตอนนี้คือที่พี่เช็คเรื่องขีดจำกัดของ Spotify อ่ะ เวอร์ชันวิดีโออ่ะ ที่พี่เช็คจาก Anchor ที่เป็นตัว Portal ของตรงเนี้ย ยังไม่เห็นขีดจำกัดว่าบอกว่ากี่นาทีหรือใช้ไฟล์ได้กี่กิกรู้แค่ว่าใช้ได้แค่ไฟล์ MOV กับ MP4 เท่านั้นแต่ไม่ได้ระบุว่าใช้ไฟล์ได้ขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่ต้องลองเช็คดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเผื่อไม่แน่ใจว่ามันจะมีจำกัดเรื่องขนาดไฟล์หรือเปล่านะครับ
รอติดตามกันต่อไปนะครับผม แต่อย่างไรก็ตามก็ไปกด follow กันได้นะครับใน LodiCap Podcast ใครถนัด Spotify กด follow ใน Spotify ได้เลย หรือว่าจะเป็นช่องทาง podcast อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Google Podcast สำหรับคนใช้ Android Apple Podcast สำหรับคนใช้ iPhone แล้วก็จะมี podcast เจ้าอื่นๆ เช่นAnchor ซึ่งก็เป็นของ Spotify เอง แล้วก็จะมี อะไรนะพี่ที่เอาง่ายๆสุดก็คือ
Apple Podcast
LodiCap Podcast ทุกๆช่องทางลองหาดูในช่องทาง
ครับ
podcast ที่ท่านถนัด แล้วพิมพ์คำว่า LodiCap LODICAP ถ้าเจอก็นั่นแหละครับทุกคนครับไปตามฟังไปกด
ครับนั่นแหละ
follow กันได้นะ
ครับผมไปรำลึกความหลังได้ครับผมไปรำลึกความหลังได้เพราะว่าก็ proud to present มากเพราะว่านี่คือหนึ่งใน podcast ที่พี่ค่อนข้างภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่านี่คือหนึ่งในการทำที่ถูกต้องที่สุดครั้งหนึ่งของพี่ โอเค นี่คือทั้งหมดของวันนี้เราขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังและวันนี้พิเศษเรามากันประมาณนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่นะครับผม30พฤศจิกายนนี้ใน LodiCap Track Review ทั้งได้ทั้งแบบดูและฟังเลยนะครับผม
ครับผมสิ้นเดือนนี้เรามีนัดกันที่ LodiCap Track Review พฤศจิกายนนี้ผมบอกเลยสนุกสนานบานตะไทยแน่นอนเจอกันสิ้นเดือนนี้ผมกับพี่เพชรลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ